กับผมพลทหารชนาธิป จาเหมนะครับ วันนี้เป็นตัวแทนหน่วยฝึกทหารใหม่ที่4นะครับ มาบรรยายเรื่องความรู้สึกนะครับ ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาอยู่ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 นะครับ ความรู้สึกแรก ๆ เลยนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดนครพนมมาไกลมาก ถามว่าความรู้สึกตอนนั้นห่างจากบ้านมาที่หนึ่งเลยครับ คิดถึงบ้าน แต่ถามว่าคิดถึงบ้านเนี่ยทำไมต้องมาคิดถึงตอนเป็นทหารด้วย ตอนที่ยังไม่เป็นทหารไม่เคยเข้าบ้านครับ ถามว่าตอนที่ ยังไม่เป็นทหารเนี่ยคำว่าแม่เนี่ยไม่เคยพูดออกจากปากครับ แต่ตอนมาเป็นทหารคิดถึงแม่ทุกวันเลยครับ นะครับ ถามว่าแรกๆนะครับก็มีบ้างท้อเหนื่อย เพราะอะไรครับ เพราะทั้งชีวิตไม่เคยเจอครับ ถามว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนครับ เสียงนกหวีดเป่าทีนี้ไม่หมอบก็ลุกครับ ถามว่าตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ฟันไม่ทันได้แปรงเลยวิ่งก่อนนะครับ นะถามว่าในห่วงของการฝึกนะครับกับผมเนี่ยคิดอยู่ในใจตลอดเลยว่าทำไมมันยากจังเลยทำไมมันยากยากนะครับและถามว่าฝึกไปนานๆนะครับมันอยากจะบอกเลยว่า ถามว่าถ้าใจเอาจริง ๆ มันก็ง่าย
อืม
ถ้า จะพูดแบบ พื้นๆเลยไม่ง่ายไม่ยากสรุปงากครับ นะฮะและถามว่าการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ จากที่ผมมาเป็นทหารสมัยก่อน ผมก็เป็นเด็กแว้นคนหนึ่งนะครับ ไม่เคยเข้าบ้านเมาเตะครับ
อืม อืม
ถามว่าช่วงหนึ่งก็ได้เคยไปทำงานนะครับ ถามว่าการทำงานมันไม่มีระบบระเบียบครับ ถามว่าการทำงานของผมเนี่ยศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันทร์ลาครับ
อืม
แต่ถามว่ามาอยู่นี่นะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ การที่เปลี่ยนแปลงของร่างกายของผมเนี่ยมาแรก ๆ เลยลาบาเดี่ยวตัวนี้ครับ ผมดึงไม่ขึ้นสักทีครับ แต่พออยู่ไปสักพักนะครับ จากที่ดึงข้อไม่ได้เลยนะครับ จากที่เทสร่างกายอะไรเลยไม่ได้สักทีนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยครับ
อ่าเดี๋ยวสมัครต่อนักเรียนใน10 เลย
นะ และถามว่า สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแรงตัวเองนะครับ แต่มันเกิดจากแรงผลักดันมองเห็นเพื่อนข้างๆเขาทำได้ ผมก็ต้องมีใจฮึดสู้แล้วเขายังทำได้กูต้องทำได้นะครับ ถามว่าถ้าไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ตัวกับผมเองไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับ เพราะมันไม่มีแรงผลักดันหรือว่าผู้ต่อสู้นะครับ และสิ่งที่ผมได้จากการเป็นทหารเลยนะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ การเป็นระเบียบวินัย 2. ความสามัคคีในหมู่คณะ นะครับและวิชาทหารต่างๆนะครับและการที่เป็นทหารเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆครับผมยอมรับเลยว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆถ้าท่านไม่เคยเจออะไรท่านก็จะได้เจอถ้าท่านไม่เคยกินอะไรท่านก็จะได้กินครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างสิ
อย่างที่เช่นผมยกตัวอย่างครับ
เออ
แกงเขียวหวานถั่วเขียวครับ นะฮะ ผมก็งงจริงๆว่า มันเป็นการประหยัดเวลาหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่พอแกงเขียวหวานนี่ยังไม่พิสดารจะเท่าไหร่ครับ เป็นการประหยัดเวลายิ่งกว่านั้นคือไข่กรอบครับ ไข่กรอบเนี่ยผมไม่เคยกินจริงๆทั้งชีวิตเนี่ยแต่ผมก็นึกอยู่ว่าไข่กรอบนี่เรากินทั้งเปลือก มันจะเป็นอะไรไหมวะ แต่ถามว่าไข่มันอยู่ในท้องไก่ไก่ยังไม่เป็นอะไรอยู่ในท้องเราก็คงไม่เป็นอะไรเช่นเดียวกันครับ นะฮะ
ล้างลำไส้ไงน้อง
สรุปแล้วคือ เขาสอนให้เอาตัวรอดในทุกสถานการณ์นะครับและนะครับผมเองนะครับมีประสบการณ์หลายๆอย่างที่ได้มาจากการเป็นทหารนะครับประสบการณ์เหล่านี้จะเกิดกับผมไม่ได้และจะเกิดกับเราทหารใหม่หลายๆคนไม่ได้ถ้าขาดผู้ฝึกที่ดีนะครับขอเสียงปรบมือให้ร้อยตรีพิชัยยุทธปัญญาเดชาโชติอีกครั้งหนึ่งครับ และ ขอขอบคุณนะครับคณะครูทุกท่านนะครับที่คอยอบรมบ่มสอนนะครับคอยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจยอมนอนดึกตื่นเช้าเพื่อจะฝึกฝนให้พวกผมเป็นทหารไทยอย่างเต็มรูปแบบครับ และอีกอย่างเลยนะครับก่อนสุดท้ายนี้ที่ผมจะลงไปจากเวทีนี้นะครับผมมีกรประจำใจกรหนึ่งเลยนะครับเหมาะกับการเป็นทหารมากนะครับผมขอ มอบบทกรนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ กี่เดือนกี่วันที่ขันแข่งโถมเรี่ยวถาแรงลงแข่งขันดึกดื่นคืนค่ำมิขานขั้นมุ่งมั่นแม้นเส้นทางนั้นห่างไกลกี่ครั้งผิดกี่หนพลาดมิอาจนับแต่ไม่เคยคิดจะดับความฝันใฝ่กี่ครั้งกี่คราที่ป่าชัยกี่เจ็บกี่แผลใจนั้นเกินจำกี่ศึกกี่แสนสงครามสู้ล้มลุกยันอยู่เซถลำกี่ทดกี่ท้อยังทนทำกี่คนกี่คำที่ซ้ำเติมกี่ครั้งกี่คาดที่พลาดหวังแต่มิเคยคิดหยุดยั้งดังแรกเริ่มยิ่งแกร่งยิ่งกล้ายิ่งกว่าเดิมยิ่งเพิ่มยิ่งพุ่งมุ่งชิงชัยเพียงพำแพ้พ่ายในวันนี้จงอย่าหนียันอยู่เพื่อสู้ใหม่ชัยชนะมีแน่รู้แก่ใจถ้าหากไม่พ่ายแพ้แก่ใจตนขอบคุณครับ
น้องชนาธิปค่ะโอ้สุดยอด เราบอกได้เลยตัวเอง ต่อไปในคลิปฮาน้ำตาไหลเนี่ย ต้องมีตัวเองแน่นอนเรื่องไก่กรอบกับแกงเขียวหวานถั่วเขียวเนี่ย